ยี่สิบบาทพอดีนะ
จ้ะ
เห็นยังฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะ น้ำดื่มก็ต้องไปซื้อเขาแล้วนะครับตอนนี้แบบนี้นะ ไม่ไว้ใจนะครับน้ำที่เขาขายในหมู่บ้านกัน ผมไม่ไว้ใจนะครับกินแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือไม่ลักษณะก็นิ้วล็อกนะครับ และเด็กวัยรุ่นที่เอาน้ำมาส่ง กลุ่มที่ผมบุกเข้าไปถ่าย แอบเล่นไพ่เล่นการพนันแอบค้ายามายาบ้าแอบเสพยา เพิ่งเปิด น้ำดื่มมันไม่สะอาดมันไม่ปลอดภัยกับตัวผมผมก็ต้องไปซื้อแบบนี้นะครับ ถังน้ำกระติกน้ำไปไหนหมดวะ อืม ใบอะไรวะมาวางจนขึ้นลาหมดแล้วนี่ โอ้ยกู บอกตรงๆนะครับ ไม่ไว้ใจนะครับนะ น้ำ ดื่ม น้ำกิน นะครับ น้ำหุงต้มข้าวที่แม่ทำ นะ เดี๋ยวจะเป็นโรคขาด น้ำซะก่อนนะครับ คนเรามนุษย์เรานะครับ ไม่ได้บ้านะครับ แต่โดนด่าโดนล้อว่าบ้า ทุกวัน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 นะครับ โดนเข้าไปทุกวันเป็นบ้านะครับนะ กลายเป็นบ้าเลยก็มีนะครับนะ ซึ่งเกิดจากการแกล้งกัน การแข่งขันเบียดเสียดแย่งชิง หน้าที่การงานการเงิน นะครับ คนโดนล้อนะครับ คนดีๆแท้ๆนะครับไม่ได้บ้าไม่ได้ มีอาการทางจิตประสาท โดนด่าโดนว่าโดนล้อเข้าไปทุกวันทุกวัน อาการมันก็ออกนะครับนะ สาเหตุเพราะ มันโดนด่าโดนว่าโดนล้อทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นนะครับ อะไรก็แต่ก็แล้วแต่โดนด่าโดนว่าโดนล้อ เรื่องอะไรมันก็จะไปเป็นเรื่องนั้นนะครับ อย่างคนเขาผิวพรรณดีสะอาด หน้าตาดีๆ ก็โดนด่าโดนว่า หน้าตาก็ไม่หล่อ มันก็กลายเป็นคนไม่หล่อนะครับ ผิวพรรณ พอโดนล้อมากๆเข้าก็โดนเขาแกล้งจนผิวพรรณเป็นแบบนี้ ก็มีนะครับ กลายเป็นคนข้างถนนก็มีนะครับทั้งๆที่ไม่ได้ทำความผิด หน้าตาดีผิวพรรณดีอาบน้ำดีนะครับ โดนด่าโดนล้อมากๆว่า ไม่หล่อหน้าตาไม่ดีผิวพรรณไม่ดี มันก็เก็บตัวพอเก็บตัวปุ๊บ นะครับ คนมันอยู่แต่ในบ้านมันไม่ได้ออกไปไหน น้ำมันอาบสองวันสามวันอาบทีมันก็มี นะครับ <coughs> แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ มันมีคำถามว่าสองวันสามวันเนี่ยที่มันไปอาบน้ำเนี่ยทำไมมันถึงมีผื่นคันแบบนี้ขึ้น ทำไมคนข้างถนนนอนข้างถนนแท้ๆนอน กับกองขยะแท้ๆนะ บางคน ไม่มีอาการผื่นคันเม็ดคันแบบนี้ นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไร น้ำก็ไม่ได้อาบเป็นเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มี บางคนครึ่งปีก็มี บางคนปีหนึ่งก็มี แต่เม็ดผื่นคันพวกนี้ไม่มี เนี่ย มันตัดสินกันตรงนี้นะครับ นะมันตัดสินกันตรงนี้ ฮะขออนุญาตนะครับเดี๋ยว จบวิดีโอแล้วก็จะเล่นเกมนอนเล่นเกมนะครับไม่มีงานทำนะครับนะ ไม่มีงานทำ โอเคนะครับ มันตัดสินกันที่ตรงนี้นะครับนะ อาหารเป็นพิษอาหารไม่เป็นพิษนะครับอาหารที่ทำให้เป็นเม็ดผื่นคันแบบนี้ คนบางคนบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำมันมี มันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาผลประโยชน์ของคนที่ พ่อแม่ พาไปทำประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ พอมีประวัติแล้ว ไอ้พวกญาติพี่น้องสามารถจะทำอะไรก็ได้ สามารถที่จะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนดูแลช่วยดูแลนะครับ แล้วก็ ช่วยถือทรัพย์สิน ของผู้ที่มีประวัติเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลจิตเวช มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับนะ ซึ่ง แม่ผมไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะมา ทำพฤติกรรมหรือทำแบบนี้นะครับ คนดีๆนะครับสามารถทำมาหากินได้กลายเป็นคนทำมาหากินไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ ที่ญาติพี่น้องเขาจะได้นะครับได้ถือ แล้วมันก็สามารถที่จะไปช่วยหล่อเลี้ยงลูกหลานเขา ซึ่ง ถ้าเขาถือมรดก ซึ่งเป็นส่วนของผมที่พ่อแม่ผมให้ นะครับ ผมก็ต้องถูกบีบบังคับให้อยู่แต่ในบ้านนอนกินข้าวกินยาที่เขานำมาให้ ถูกไหมฮะ ผมอยากจะกินอะไรผมได้กินไหม ไม่ได้กินนะผมอยากจะใส่ชุดเสื้อผ้าแบบไหนผมได้ไหมไม่ได้ใส่นะ ผมอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ผมจะได้ไปไหม ไม่ได้ไปนะนะ ถ้าเขาถือ มรดกส่วนของผมนะครับญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่ชายผมเองซึ่งบวชเป็นพระแล้วหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนู้นบ้านนี้นะครับ ที่อยู่รอบๆบ้าน นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงได้บอกว่าผมต้องการอยากจะได้รถฟู้ดทรัค นะเครื่องมืออุปกรณ์ที่ติดตั้งที่รถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เงินอีกสองแสน แล้วผมก็จะได้ไปตามทางผมนะ ผมเห็นแล้วแม่งแบบ ถ้าพ่อแม่ตายมา ผมไม่ได้ถือ เงินมรดกเอง ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับถูกจองจำถูกกักขังนะครับอยู่แล้ว ผมมองเห็นแล้วผมก็ต้องทำ รายงานนี้ขึ้น ทำรายงานวิดีโอพวกนี้ขึ้นนะครับ เพื่อปลดล็อกปลดปล่อยให้ผมไปสู่อิสรภาพให้ผมกลับไป อยู่ใน กลุ่มสังคมมนุษย์ กลุ่มสังคมมนุษย์ทั่วๆไปนะครับก็คือมีงานทำทำงานเก็บเงินกินข้าวอาบน้ำเที่ยว ตามภาษานะครับไม่ใช่มาถูกกักขัง ถูกบีบบังคับให้อยู่แต่ในบ้าน กินอาหารที่เขาทำมาให้อาหารสะอาดอาหารไม่สะอาด เขาบีบบังคับให้กินก็ต้องกินแบบนี้มันไม่ได้นะครับ นะ มาบีบบังคับให้กินยาแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่ถูกหลักการทางวิชากฎหมาย นะครับ มาตรา สามศูนย์เก้า นะครับ การข่มขู่บีบบังคับข่มขืนสภาพร่างกายสภาพจิตใจ ทำให้ตกอยู่ในสถานะจำยอมแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับ